MACO Sharing Podcast อัปเดตเทรนด์การตลาดทั่วโลกใน 5 นาที
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ MACO Sharing Podcast อีกเช่นเคยนะคะ เปิดปี 2023 มากับบทความเกี่ยวกับพฤติกรรมผู้บริโภคที่จะกำหนดรูปแบบการค้าปลีกในปีนี้กันค่ะ ก่อนอื่นเราต้องขอขอบคุณบทความสาระดีๆแบบนี้จาก insiderintelligence.com นะคะ แหล่งรวบรวมงานวิจัยและ Insight ต่างๆ มากมายเลยล่ะค่ะ โดยจากการรายงานของ Consumer Trend 2023 ของ The New Consumer and Coefficient Capital นะคะ ที่พบว่าพฤติกรรมของผู้บริโภคเนี่ยกำลังเปลี่ยนไปเนื่องจากอัตราเงินเฟ้อที่สูงขึ้น หรือว่ารวมไปถึงทัศนคติที่เปลี่ยนไปเพราะว่าโควิด -19 อีกด้วยล่ะค่ะ และนี่นะคะก็คือเทรนด์พฤติกรรมที่น่าสนใจจากการศึกษาครั้งนี้ของพวกเขาค่ะอย่างแรกก็คือเรื่องของผู้บริโภคเนี่ยกำลังซื้อของผ่าน TikTok กันมากขึ้นค่ะ จากการรายงานนะคะ ก็พบว่าอันดับหนึ่งของการใช้งาน TikTok เนี่ยคือเรื่องของความบันเทิงที่ไร้เหตุผลหรือว่า nonsense นะคะ แต่ว่าเกือบ1ใน4 หรือว่าประมาณ 23% ของผู้ใช้งานในสหรัฐอเมริกาเนี่ยกล่าวว่าพวกเขาเนี่ยใช้ TikTok เพื่อค้นหาผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ต้องการจะซื้อค่ะ นอกจากนี้เนี่ยยังพบอีกว่า1ใน5นะคะกล่าวว่าพวกเขาเนี่ยใช้ TikTok เพื่อที่จะตามให้ทันแบรนด์และ 27% เนี่ยกล่าวว่าพวกเขาเนี่ยซื้อผลิตภัณฑ์เพราะว่าเห็นวิดีโอบน TikTok นั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ งานวิจัยนี้เนี่ยยังมีข้อมูลที่น่าสนใจเพิ่มเติมนั่นก็คือพบว่า 27.3% ของผู้ใช้ TikTok ในสหรัฐอเมริกานะคะ จะซื้อสินค้าบางอย่างผ่านแพลตฟอร์มค่ะ โดยภายในปี 2569 เนี่ยก็คาดการณ์ว่าตัวเลขเนี่ยจะสูงขึ้นถึง 39.9% เลย แล้วก็ยังพบอีกนะคะว่า 19% ของ Gen Z เนี่ยกล่าวว่าพวกเขาค้นพบผลิตภัณฑ์ประเภทความงามบน TikTok เป็นหลักเลยล่ะค่ะ มาต่อกันที่เทรนด์ที่2ค่ะ ก็คือแบรนด์ที่ได้รับการสนับสนุนจากครีเอเตอร์หรือว่าคนดังเนี่ยจะสามารถรักษาความได้เปรียบเอาไว้ได้ค่ะ ตัวอย่างแบรนด์ที่ได้รับการสนับสนุนจากครีเอเตอร์หรือว่าคนดังนะคะ ก็อย่างเช่น Skims The Honest Company และ Fabrique นะคะ ถือว่ามีข้อได้เปรียบในเรื่องของการทำโฆษณาเนื่องจากครีเอเตอร์เหล่านี้เนี่ยนะคะ มีฐานผู้ชมโซเชียลมีเดียที่สามารถทำการโฆษณาได้อยู่แล้ว หรือว่ามีฐานผู้ชมในการที่จะเข้าไปสื่อสารได้อย่างโดยตรงนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ก็ยังพบนะคะว่าแบรนด์ด้านความงามเนี่ยที่ก่อตั้งโดยคนดังเนี่ยจะมีอัตราการมีส่วนร่วมหรือว่า engagement บน Instagram เนี่ยกว่า 13% เลยนะคะ เมื่อเทียบกับอัตราการมีส่วนร่วมของแบรนด์ที่ไม่ได้มีชื่อเสียงอยู่แล้วเนี่ยที่ 3% เองค่ะ มาต่อกันที่เทรนด์ที่ 3 ค่ะ ผู้บริโภคนะคะค่อนข้างที่จะลืมเรื่องของโควิด -19 กันไปแล้วค่ะ จากการศึกษาในครั้งนี้นะคะ ก็ค้นพบว่าโควิด -19 เนี่ยเป็นปัญหาที่ผู้ใหญ่ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีความกังวลน้อยที่สุดในขณะนี้เลยค่ะ ถึงแม้ว่าการระบาดเนี่ยจะยังไม่สิ้นสุดลงนะคะ แต่ก็หมายความว่าผู้บริโภคก็มีความเคยชินกับสถานการณ์ของโรคระบาดกันแล้วค่ะ นอกจากนี้นะคะ ตามข้อมูลของ THA และ Open Table นะคะ ที่ได้รายงานโดย The New Consumer and Coefficient Capital นะคะ ก็พบว่าเรื่องของการจองตั๋วเครื่องบิน การจองร้านอาหารสำหรับดินเนอร์ หรือว่าพฤติกรรมการใช้ชีวิตนอกบ้านเนี่ย ก็ได้กลับมาเป็นเหมือนเดิมอย่างในปี 2019 หรือว่าก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์โควิด -19 นั่นเองนะคะ ถึงแม้ว่าปัจจุบันเนี่ยพฤติกรรมการแพร่ระบาดบางอย่างเนี่ยก็ได้มีการชะลอตัวลง แต่ว่าก็ไม่ได้จบหรือว่าหยุดชะงักไปนะคะ นี่ก็ทำให้การเติบโตของยอดขายธุรกิจประเภท Delivery ในการจัดส่งของอุปโภคบริโภคหรือว่าของชำต่างๆเนี่ยก็ลดลงอย่างมากนะคะ จาก 215.5% ในปี 2020 แต่ว่าการเติบโตนะคะก็ยังคงเป็นตัวเลข 2 หลักค่ะ ซึ่งหมายความว่าพฤติกรรมเหล่านี้เนี่ยก็ยังคงติดอยู่กับผู้บริโภคต่อไปนั่นเองค่ะ มาถึงเทรนด์สุดท้ายค่ะ ก็คือเรื่องผู้บริโภคเนี่ยที่มีความมั่นคงหรือว่าร่ำรวยนะคะ พวกเขาจะให้ความสำคัญหรือว่าให้ความสนใจกับเรื่องของสุขภาพเป็นหลักค่ะ พบว่าผู้บริโภคที่ร่ำรวยหรือว่ามีรายได้มากกว่า 150,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อปีนะคะ จะมีแนวโน้มที่จะให้ความสำคัญกับสุขภาพแล้วก็ความเป็นอยู่ที่ดีเป็นระดับต้นๆในปีนี้นะคะ ซึ่งนี่นะคะอาจมีนัยยะสำคัญต่อการวงการค้าปลีกนะคะ เนื่องจากอาจจะทำให้มีการไปสู่การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของวิถีชีวิต อย่างเรื่องของการรับประทานอาหาร การออกกำลังกาย หรือว่าอาหารเสริมเพื่อทำให้ความเป็นอยู่ของพวกเขาเนี่ยดีขึ้นค่ะ โดยเรื่องของสุขภาพและการดูแลส่วนบุคคลนะคะ ถือว่าเป็นหมวดหมู่อีคอมเมิร์ซที่เติบโตเร็วที่สุดเป็นอันดับที่ 3 ในปีที่ผ่านมาค่ะ โดยเติบโตที่ 22.1% แบบ year on year นะคะ รองจากอาหารและเครื่องดื่มและผลิตภัณฑ์สำหรับสัตว์เลี้ยงค่ะ โดยในปีนี้เนี่ยหรือว่าปี 2566 เนี่ยก็คาดว่าหมวดหมู่นี้เนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็นอันดับที่ 2 นะคะ แม้ว่าการเติบโตเนี่ยจะชะลอตัวลงเหลือ 18.4% ตามจากการคาดการณ์ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับพฤติกรรมผู้บริโภคที่จะกำหนดรูปแบบการค้าปลีกในปีนี้ก็หวังว่าคุณผู้ฟังเนี่ยจะได้รับความรู้แล้วก็สาระดีๆต้อนรับปีใหม่แบบนี้ไปใช้ในการวางแผนธุรกิจได้ตลอดทั้งปีเลยล่ะค่ะ และอีกเช่นเคยเพื่อไม่ให้ทุกคนนะคะพลาดสาระดีๆจากพวกเราก็ก่อนจากกันอย่าลืมกด Subscribe YouTube MACO เอาไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนและขอสวัสดีปีใหม่ทุกท่านค่ะ